ตกงานไป หก เดือนครึ่งปี เป็นหนี้ สองแสน รายได้รวมของผม เก้าแสนสาม อ่าโอเคชื่อบังนะครับศักดาเจริญสง่าครับก่อนหน้านี้ขับวินนะฮะแล้วก็เป็นไรเดอร์นะครับช่วงแรกก็คืองานเยอะงานเยอะอยู่นะครับได้วันละเป็นพันเลยนะฮะในตอนนั้นแต่ก็มีสถานการณ์โรคระบาดทำให้คนตกงานเยอะงานลดลดลดน้อยลงเราก็แย่นะฮะจากการที่บ้านเราอยู่นอกเมืองเราต้องวิ่งเข้าเมืองเพื่อที่จะมารับงานแล้วก็เราเสียรายได้ไปจากการที่คนเข้ามาทำเยอะเราก็มีค่าสึกหรออะไรงี้ที่ต้องเดินทางค่าเดินทางไกลเราก็เลยแบบว่าสู้ไม่ไหวก็เลยต้องตกงานไปหกเดือนครึ่งปีแล้วก็มาช่วยแม่ขายของด้วยความที่เราตกงานแล้วเราก็อยากที่จะมีรายได้แล้วก็ไปหากู้เงินมาเพื่อที่จะมาทำมาลงทุนทำขายของอะไรสักอย่างนึงแล้วก็มันก็จมแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินด้วยกับเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเราหลายๆอย่างด้วยเราก็เลยเป็นหนี้สองแสน โคตรเครียดแล้วไม่รู้ว่าเราจะเอาชีวิตเป็นในทิศทางไหนงานการอะไรมันก็หายากเราก็เลยลองมาดูออนไลน์ดูเพราะว่าเห็นหลายๆคนเขามีชีวิตที่ดีขึ้นจากออนไลน์อ่าเราก็ไปหาดูว่าเราจะพอทำอะไรได้บ้างเราก็ไปหาดูมาหลายๆที่นะครับเราก็ยังคิดอยู่ว่ามันต้องมีสักงานเนี่ยที่เราสามารถทำได้ก็เลยมาเจอแอปตัวนี้ที่ TikTok แอป DropRich เราคิดว่าเออเราจะโดนหลอกหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านั้นก็เคยโดนหลอกมาก่อนเราก็เข้ามาฟังเขาบอกว่าเรียนรู้ฟรีไม่ต้องเสียอะไรเออมันก็ตรงกับการที่เราไม่มีเงินเรามาที่นี่ก็มาเจอเจ้าของบริษัทเลยก็เลยทำให้ผมเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มทำเนี่ยสามเดือนแรกปลดหนี้ปลดสินได้ สองแสน รายได้รวมของผมมาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนสามหมื่น ใช้เวลา เก้า เดือนกว่าๆไม่เคยมีรายได้แบบนี้มาก่อนเปลี่ยนแปลงผมได้เยอะมากๆจากคนที่แบบทำงานประจำเป็นลูกจ้างเขามา สิบสี่ ปีนะผมทำทุกอย่างเลยนะตั้งแต่อายุ สิบห้า เลยก็คือมีแค่วุฒิมสามนะครับแล้วก็ได้อะไรหลายอย่างได้มือถือรุ่นใหม่ๆล่าสุดได้รถยนต์จากในระบบนี้เลยขอบคุณตัวเองในวันแรกๆถ้าวันนั้นเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองเราก็คงไม่ได้มาถึงจุดๆนี้แน่นอนโหต้องขอบคุณมากๆเพราะว่าถ้าไม่มีระบบ support เราทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมจะไม่สามารถทำมันได้เลยขอบคุณระบบขอบคุณบอสมากๆที่มาสอนให้ทุกสิ่งทุกอย่าง